ด่วนแจ้งประชาชนทั่วประเทศ โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุ รัฐแจ้งแล้วรีบดูด่วน ไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ทางรัฐบาลก็ได้มีการออกมาแจ้งข่าว ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนรับทราบข้อมูลข่าวสารแล้วนะคะ โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุ ให้ระวังในเรื่องนี้ ซึ่งขณะนี้มีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้น ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรไปฟังรายละเอียดกันค่ะ จับตา แนวโน้ม ไข้เลือดออกเพิ่มสูง มีไข้สูงตรวจโควิดไม่พบให้สงสัยเป็นไข้เลือดออก กระทรวงสาธารณสุขเผยสถานการณ์ไข้เลือดออกปีนี้พบว่าจำนวนผู้ป่วยสูงขึ้น จากข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบผู้ป่วยไข้เลือดออกแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ราย สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึง สามจุดสาม เท่า โดยกลุ่มผู้ป่วยอายุ ห้าถึงสิบสี่ ปีจะพบมากสุดจำนวน เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย และเป็นกลุ่มที่มีอัตราป่วยสูงถึงร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกสาม ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในวัยเรียน โดยผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกจะมีอาการดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีไข้สูง ร่วมกับอาการปวดกล้ามเนื้อ ปวดกระดูก ปวดกระบอกตา บางรายอาจปวดท้อง อาเจียน สอง มีจุดแดงเล็กๆตามแขนขาลำตัว สาม เลือดออกตามไรฟัน สี่ ประจำเดือนมากผิดปกติ ดังนั้นในช่วงนี้หากป่วย มีไข้สูง แต่ไม่มีอาการระบบทางเดินหายใจอื่นๆ เช่น ไอ หรือน้ำมูก และตรวจ เอ ที เค ไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวมีภาวะอ้วนและผู้สูงอายุ ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคไข้เลือดออก และห้ามรับประทานยาลดไข้กลุ่มเอนเซด เช่นแอสไพริน ไอบูโพรเฟน เป็นต้น สำหรับเด็กๆที่ยังไม่สามารถบอกอาการของตนเองได้ ผู้ปกครองต้องสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด หากรับประทานยาลดไข้สองวันแล้วไม่ดีขึ้น ให้สงสัยไว้ก่อนนะว่าอาจจะเป็นโรคไข้เลือดออก สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ